ตอนนี้เข้าสูซองน้องจันจันสาวลาวเมื่อน,นี้ก็ได้มาพ่อกับน้องจันคือเก่าเลยกะกับคนเกืยคนเก่าคนเดิมไปใส่เมื่อน,นี้เขาสิไปใไส่ซื้อข้าวปุ้นซื้อข้าวปุ้น,นเล็กะเนีเอาเครื่องเอาเครื่องแต่ว่าตอนนี้นะคนยังราย <คน S 2> เขาก็เลย,อ,ยอันชีทาให้กับเจ้าซื้อก่อนแหละเขาจริงงั้นจะมาซื้อไว้ซื้อน้ำรัง เล่นมาซื้อเงี้ยวันนี้มาซื้อของกินมืออื่นเหมือนบุญกินอ่ะที่ไหนน้องจันมาสวยวี่ยกอยู่มืออื่นถ้าติดตามคลิปไหนเด้อน้องดี้กไบ่ได้ถ่ายวันนี้มีย้งเมออันนี้เราอยู่ในงานมีม่มีคลิปเลยบันได้ลงคลิปแต่พี่กระทำมาอยู่โอ้ยลงคลิปมือเอ็นคลิปเดียวละกันเป็นไหมเงี้ยหายเลยตามซีมือแล้วได้ประมาณอะไรหนาวแหงตอนนี้ก็คืออากาศเย็นหมาวกับ กดบได้ coating, ตก็มานะ <IS TS> อันน้่ะคนชิชิยออันนี้เลยทายเกยเจ้าของลุ่นโอเคเราะงกระลงกระลงกระยาเด้อวันนี้เดโอเคเนื่อยละเ้นื่อแล้วกลับมาเด้อเขปนป้ายนะครัเป็นไปซื่อขระปุ้นต่อ เดี๋ยวน้ำสีไทยเลยอันนี้ผาอนุสิตแต่ว่าบเบนนะผาเมีสายคนทรงมีสายสยวนน้ำกันเลย อตอนนี้เราสองคนก็ได้เครื่องแล้วเอาเครื่องมาแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนว่าซองพี่น้องเราสิไปใส่ต่อ นาวด้ยดัติดน้นนี่ให้เอียนเขาไปซื้อเดี๋ยวน้องสีไทยนี่ย ไปไหมมายามแรงๆคนกาสิไลนอหนึ่ง <c oughs> นุงน่งเสือสองสัน <c oughs> ขอมาเอายักษีวามาแต่บ้านกับบักกิไก จักพันอันนี้นะอะไหร่นัก105พั่วห5พันไปใส่ต่อไปใส่ต่อเขตในตัวเมืองเขากะสุดประมาณนี้แล้วเนาะเป็นเขตนอกสชนบทชนธรรมใส่ดีก็ได้มาเติมน้ำมันก่อนใส่น้ำมันรถ เจ็ดสิบพัน 都来。